แล้วคุณจะไปที่ไหนต่อเหรอคะ งั้นเอางี้ไหมคะ ถ้าเย็นนี้เราว่างเดี๋ยวเราไปกัน
เออ กระเป๋าคุณตกอะค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วนี่แกเอากระเป๋าฉันไปได้ไง
ฉันเห็นว่ามันตกอะค่ะก็เลยเก็บให้
แล้วนี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย อ๋อ สงสัยคงเป็นแม่บ้านนะสินะ ถ้าอย่างนั้นแกก็รีบออกไปจากห้องนี้เลย ไป ฉันบอกให้แกไปไงออกไป
ค่ะค่ะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
ฉันมาเบิกเงินโบนัสค่ะ
นี่แกคงเป็นแรงงานต่างด้าวสินะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแกก็เซ็นตรงนี้ เสร็จหรือยัง คนต่อไปเชิญค่ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่มันยังไม่ถึงครึ่งของที่ฉันต้องได้รับเลยนี่คะ
นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน ถ้าแกอยากจะเรียกร้องอะไรอ่ะ แกก็ไปบอกกับผู้จัดการนู่น ไปได้ละ ไป คนต่อไปค่ะ
คุณคะ คุณทางนี้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณโดนผู้หญิงคนนั้นโกงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว คุณโดนโกงไปเท่าไหร่อะคะ
5,000 บาทค่ะ
นี่ เงินโบนัสของคุณค่ะ ฉันรู้นะคะว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้างอะฉันว่ามันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากจริงๆเลยขอบคุณค่ะคุณเป็นคนดีจริง
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันคิดว่ายังมีอีกหลายคนที่โดนโกงเหมือนกันน่ะ แต่ไงกลับบ้านดีๆนะคะ
ๆได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ
คุณครับ คุณทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะเงินนั้นไม่ใช่ของคุณซะหน่อย ผมเห็นนะครับว่าเมื่อกี้นี้อ่ะคุณขโมยเงินในห้องผู้หญิงคนนั้นมา
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วฉันก็ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีด้วยอะ คือ ผู้หญิงคนนั้นเขาโกงเงินโบนัสพนักงานนะคะ ฉันเลยต้องทำแบบนี้ฉันทนเห็นไม่ไหวแล้วอะค่ะ
จริงเหรอครับ ถ้าหากว่าเรื่องที่คุณพูดเป็นเรื่องจริง คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แล้วผมยังจะช่วยคุณอีกด้วยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่น ผมขอโทรหาคนคนหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นที่บริษัทแล้วครับ รีบมาที่ออฟฟิศด่วนเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มีอะไรคะ
อ๋อ เมื่อกี้นี้ผมพูดว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือ ผมจะมาเบิกเงินโบนัสนะครับ ผมชื่อเจสันนะครับ
น่าจะเป็นพวกพนักงานชอบเซาซี
ว่าไงนะครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอาเอกสารมาค่ะ
อ๋อครับ นี่ครับอุ๊ย
แล้วก็เซ็นตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ ครับ ตรงนี้ด้วยไหมครับ
อืม เสร็จหรือยัง
แป๊บนึงครับ นี่ครับ อุ้ยขอโทษครับ ขอบคุณครับ
คนต่อไปเชิญได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ละคือ ผมว่ามันไม่ถูกนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะสายตาสั้นอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้โง่นะครับ ผมขอเงินทั้งหมดของผมคืนด้วยครับคือมันไม่ครบอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
ผมรู้นะครับ ว่าเมื่อกี้นี้อ่ะ คุณทำอะไร
ทำอะไรอะคะ ฉันว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดมากกว่า
เมื่อตะกี้นี้อ่ะ คุณได้ยักยอกเงินผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ค่ะ คุณเข้าใจผิดไปเองอะ เชิญค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมว่ามันต้องมีค่าปิดปากกันบ้างนะครับ
70 30
แสดงว่าคุณน่ะ ทำจริงๆด้วยสินะ ถ้างั้น50-50แล้วกันนะครับ
5 3 5
50-50ครับ
60 40
เหมือนว่าเมื่อกี้อ่ะคุณจะได้ยินผมไม่ชัดนะครับ50-50ครับ
โอ๊ย ก็ได้ เงินฉันหายไปไหนเนี่ย แกสินะ แกเป็นคนขโมยเงินฉันไปใช่ไหมฮะ
เออ ไม่ใช่นะครับ คือ ผมไม่ได้เอาไปหรอกนะครับ แต่คุณลองคิดดูสิครับ ว่าในออฟฟิศนี้อ่ะ มันไม่ได้มีผมกับคุณสองคนนะครับ มันมีคนอื่นอีกเยอะเลยอ่ะ แทนที่คุณจะขโมยเงินคนอื่นนะ ผมว่าคุณควรระวังคนในออฟฟิศนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวจะโดนขโมยเงินซะเอง
ฉันรู้แล้ว ต้องเป็นอีแม่บ้านคนนั้นแน่ๆเลย น้อย อีหัวขโมย
เหมือนคุณเลยนี่ครับ
ฉันจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
ทำอะไรคะเนี่ยนั่นมันของฉันนะคะ
แล้วใครสนนะคะ แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครให้แกสตีลเงินของฉันไป
เออ สติล อะไรเหรอคะฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันจบแค่ม.3 เองอะค่ะ
ฉันบอกว่า ใครให้แกขโมยเงินของฉันไป
ฉันไม่รู้เรื่องนะคะฉันไม่เข้าใจอ่ะพูดเรื่องอะไรคะ
เงินฉันอยู่ไหน
อย่านะคะฉันไม่ได้เอาไปอ่ะฉันบอกฉันไม่ได้เอาไปไงคะ
นะ นี่ไง เงินของฉันอะ ทีนี้แกจะแก้ตัวกับฉันยังไงอะฮะ แล้วฉันจะบอกแกไว้นะ แกโดนไล่ออกแน่ แล้วฉันจะทำให้แกไปสมัครงานที่อื่นไม่ได้
อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะฉันขอร้องอ่ะ
เก็บข้อแก้ตัวไปแก้ตัวกับท่านประธานเถอะ
ผมว่าคนที่ต้องหาข้อแก้ตัว คือคุณมากกว่านะครับ
ท่านประธานคะ ไหนบอกว่ากำลังเดินทางไงคะ
ใช่ครับ แต่ผมต้องกลับมาที่นี่เพราะผมได้รับรายงานเกี่ยวกับปัญหาการจ่ายเงินโบนัสของพนักงานในบริษัทเรา
ใช่ค่ะแต่ว่าท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจับหัวขโมยได้แล้วค่ะ นางนี่เลยค่ะ ที่เป็นคนขโมยเงินของพนักงาน ที่อุตส่าห์ตั้งใจทำงานอย่างหนัก เพื่อแลกกับเงินโบนัสก้อนนี้อะค่ะ
ไม่ใช่นะคะไม่จริงอ่ะฉันอธิบายได้นะคะ
พอ พอสักที ผมฟังเรื่องนี้มามากพอละ
แกโดนไล่ออกแน่อีกหัวขโมย
คุณหวาน ผมไล่คุณออก
แต่ว่านางนี่เป็นคนขโมยนะคะ
เลิกโกหกสักทีนะครับ
ไอ้แว่น เลิกยุ่งกับชีวิตของฉันสักทีเถอะ
กรุณาให้เกียรติน้องชายของผมด้วยครับ
น้องชายอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ เจเป็นน้องชายแท้ๆของผม
เรื่องนี้เราคุยกันได้นะคะ
ไม่ ผมไม่คุยทั้งสิ้น คุณไม่รู้ตัวเหรอว่าคุณทำอะไรลงไป
ท่านประธานคะฉันขอร้องเลยนะ
ไม่ พนักงานทุกคนมีความสำคัญต่อบริษัทของเรา เราต้องเคารพซึ่งกันและกันไม่เอาเปรียบกัน พนักงานที่ดีก็ต้องได้รับรางวัลตอบแทน แต่คนอย่างคุณ บริษัทเราไม่ต้องการ เชิญ เชิญ
เดี๋ยวค่ะ นี่เงินโบนัสของพนักงานนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องอะ
ผมกำลังหาผู้ช่วยอยู่พอดีเลย คุณสนใจที่จะเป็นผู้ช่วยของผมในการเดินทางไปประชุมที่ต่างจังหวัดครั้งนี้ไหมครับ
ฉันก็อยากทำนะคะ แต่ฉันไม่มีความรู้อะไรเลยอะค่ะ ฉันคงทำไม่ได้ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอจ้างคุณในฐานะผู้ช่วยของผม และทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมจะซื้อคอร์สอบรมให้กับคุณ เพื่อที่ว่าจะได้เรียนรู้เพิ่มเติม ตกลงไหมครับ
ตกลงค่ะ ฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ